สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เนาะ ก็ในแต่ละวันจริงๆแล้วนะชีวิตจริงๆแบบนะตื่นมาเนี่ยมันก็จะ <laughs> จับมือถือ เอาตรงๆ จับมือถือ แล้วก็ ตั้งแต่ลงคลิปมาสามคลิปเนี่ยนะ ก็จะเช็คมือถือตลอด มีกี่ยอดวิวแล้ว <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เอาตรงๆเลย เนี่ยช่วง สี่ห้า วันวันเนี้ย ตื่นเช้ามาปุ๊บรีบจับมือถือ แล้วก็รีบเข้าไปดูว่ามีใครมาคอมเมนต์ไหม เราจะได้รีบตอบคอมเมนต์ในคลิปเรา โอ้ย รู้สึกว่าการที่เอาตัวเองมาทำ YouTube เนี่ย เริ่มเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตตัวเองนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องดีเนาะ เขาบอกว่าตื่นมาไม่ให้จับมือถือ อ่ะ โอเค แต่แบบก็พยายามจะปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ แต่ว่าสองวันมาเนี้ยก็ตื่นมาเนี่ยก็เริ่มเขียน อ่า เขาเรียกว่า morning pages นะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ เขียนให้ได้หน้ากระดาษ เอ สี่ อ่ะ สามหน้า เขียนอะไรก็ได้ลงไปนะคะ จะนินทาใครจะโกรธใคร จะไม่พอใจจะดีใจอะไร เขียนระบายลงไปเลย เขียนแล้วไม่ต้องกลับไปอ่าน แล้วไม่ต้องให้ใครดู มันเป็นการที่เราแบบระบายกับกระดาษของเรา สมุดกับปากกาของเราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ก็ทำมาได้สองวันแล้วก็รู้สึกดี และจะทำต่อๆไปเป็นนิสัยนะคะ ให้มันเป็นนิสัยเลยว่าเช้ามานั่งสมาธิแป๊บหนึ่งแล้วก็เขียน morning pages นะคะ ก่อนจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ในแต่ละวันนะคะ แหม่ม แหม่มจะเป็นคนที่ดู YouTube เยอะมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ อินฟลูเอนเซอร์ หรือ ยูทูบเบอร์ ที่แหม่มแบบติดตามนะคะ เป็นฝรั่ง แล้วคนหนึ่งที่แหม่มชอบมากก็คือ เมล โรบิน เดี๋ยวแหม่มให้ดู เดี๋ยวมันจะให้ดู นะคะ ให้ดูหน้าจอแบบ นี่นะคะ เมล โรบิน เมล โรบิน คือคนนี้ คนนี้นะคะ เขียนหนังสือหลายเล่มเลย ที่แปลเป็นไทยแล้วก็มีอะไรนะ กฎ ห้า วินาทีอะค่ะ กับ เอ่อ High Five เนาะ ที่แปลเป็นไทยแล้ว แล้วเขาก็มีเล่มใหม่ออกมาละ The Let Them Theory นะคะ คนนี้เป็นคนที่คนติดตาม สามจุดสอง ล้าน ซึ่งแหม่มเห็นและแหม่มตามเขามา สองสาม ปีแล้วนะ ยอดผู้ติดตามเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆค่ะ ปีที่แล้วยังอยู่ที่ สอง ล้านอยู่เลย แต่วิดีโอเขาคุณดูนะ วิดีโอเขาอะ สองพันห้าร้อย วิดีโอ เป็นคนที่แบบทำต่อเนื่องทำเยอะทำจริงแล้วมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก อ่ะ อย่างคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้เขานั่งคุยกับสามี อ่ะ นี่เขาก็จะนั่งสไตล์ฝรั่งอ่ะ เขาก็จะนั่งคุยแบบสบายๆแบบนี้เลยเนี่ย อย่างนี้นะคะ เนี่ยแบบก็แบบชอบสไตล์นี้ แบบชอบการคุยของเขา เขาค่อนข้างจะแชร์เรื่องราวในชีวิตจริงๆเยอะ และเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะคะ ทำงานเยอะมาก เมื่อก่อนเป็น เป็นทนายความนะคะ อันนี้คือ ยูทูบเบอร์คนโปรดของแหม่มเลยนะคะ เนี่ยนี่โต๊ะจะให้ดูโต๊ะทำงานแหม่มหน่อยนึงแล้วกันเนาะ คอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็น Lenovo All in One นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีตัว ซี พี ยู แต่เป็นหน้าจออย่างนี้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็มันก็จะมีจออีกอันหนึ่งซึ่งเป็นจอที่สามารถปรับตั้งได้แบบเนี้ย เอาไว้อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ อ่าน Kindle อ่านเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โต๊ะทำงานวันนี้ก็จะรกๆนิดนึง เดี๋ยวให้ดู ให้ดูหน่อย <laughs> รกๆแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ก็ ตัวแหม่มเองเนี่ย อย่างที่บอกนะว่ามัน มัน มันก็อยู่ในช่วงเริ่มต้น ในช่วงที่กำลังเรียนรู้ว่า โปรเซส ไหนที่จะเหมาะกับตัวแหม่มเอง ทำยังไงแหม่มถึงจะทำคลิปได้ทุกวัน อ่ะ แหม่มอยากทำทุกวัน ทำยังไงที่จะ เอ่อ การทำคลิปจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแหม่มแบบที่ไม่ใช่งานน่ะ เออ แบบว่าอยู่ตรงไหนก็หยิบกล้องขึ้นมาพูดได้เลย เออ อันเนี้ยแหม่มก็ยังอยู่ในเส้นทางยังอยู่ในโปรเซสที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่ ดังนั้นแหม่มอยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่จดจดจ้องจ้องยังไม่กล้าทำหรือว่ายังไม่รู้จะทำอะไรก็ลองติดตามแหม่มไว้ก่อน เผื่อแหม่มได้ไอเดียอะไรแล้วมาแชร์กันนะคะ หรือใครที่ทำแล้วแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดียังไงมาแนะนำแหม่มก็ได้นะ เออ ยินดีเสมอเลยนะคะ อันนี้ชอบมาก โอเค นี่ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าละ เดี๋ยวก็ได้เวลาที่จะต้อง เอ่อ ทำกับข้าว ทำอาหารกินกลางวันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง ไป เดี๋ยวเรา เราไปกันเลยนะคะ